มานี่มา มานี่มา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  มามา จึงอุดจึงบาบา
Hı.
แม่เบซูน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้ค่ะอ่ะบาบา น้ำผลไม้ค่ะ โอ้ยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย บาบาป้อนน้ำผลไม้น้องทุกวันเลยเอ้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 ย
Ye. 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 Ye.
น้องน้องหม่ำหม่ำน้ำผลไม้ค่ะ ไหนหม่ำหม่ำหม่ำเออ ไม่เตะลูก
Ne oldu? Aç. Aç ağzını.
อุ๊ยโอ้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 ย อ่ะเอ้ยจึง อร่อยไหมคะ
Hı.
หม่ำหม่ำอร่อยไหมคะลูก
Baba biraz daha versin oğlum.
โอ้ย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  baba baba hızlı hızlı baba
Oy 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 oy.
โอ้ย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  โอ้ยอร่อยจังเลยน้ำผลไม้มันอร่อยจังเลย
Tamam tamam. Sen ne zaman istersen.
น้ำอะไร Ne meyve suyu ne Kiraz mı? Çilek mi?
Çilekli.
Çilekli mi? O çilek. น้ำสตรอเบอรี่
Tamam.
น้ำสตรอเบอรี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Su vereyim oğluma, su vereyim.
อ่ะอ๋อบาบ้าให้น้องกินน้ำด้วยบาบ้าใจดีจังเลย เออบาบ้า çok hard ครับ honey very kind good heart what ครับสุด daily
Güzel kalpli. Güzel kalpli.
Güzel kalpli บาบ้าใจดีจังเลยโอ้ยอร่อยจังเลยบาบ้าขา โอ้ยอร่อยจังเลย โอ้ยบาบ้าคะโอ้ยมีวิตามินด้วยค่ะบาบ้า บาบ้าคะวิตามินค่ะบาบ้า อืม อืมโอ้ยน้องเก่งจังเลยค่ะบาบ้าคะวิตามินอยู่ไหนคะ โอ้ยบาบ้าวิตามินค่ะบาบ้า อ่ะอ่ะน้องน้องเล่นช้อนก่อนบาบ้าวิตามินบาบ้า อ่ะน้องเล่นช้อนก่อนอ่ะ อืม อืม อันนี้เป็นวิตามินดีค่ะ วิตามินดีค่ะ น้องเพตายต้องกินทุกวัน อันนี้เป็นเลือดค่ะ เป็น ฮันนี่บุ เนะ
Kan ilacı.
เป็นวิตามินสำหรับเลือดค่ะ เป็นธาตุเหล็กนะคะ เป็นธาตุเหล็ก นะคะ อันนั้น3หยดค่ะ Üç damla หนึ่ง สอง สาม อันนี้แปด อันนี้ sekiz mi?
Evet.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Baba คะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีน้ำผลไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะ น้องคะ
Bunun için yatırmak lazım. Yarısı dökülecek.
Tamam ah. Immediately I am give süt bir tane.
Hayır ama yatmazsa yarısı dökülecek.
Aha, ben biraz böyle. Tamam mı? โอ้baba baba ให้น้องกินน้ำผลไม้อีกแล้วค่ะ โอ้ยอร่อยจังเลยค่ะ baba ค่ะเอ้ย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 โอ้ยมันอร่อยจังเลย โอ้ยหมดแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยปากเป็นสีเลือดอยู่ <laughs> อันนี้อะไรที่ปิดหมอ โอ้ยนี่นะคะ <laughs> ทำไมหล่ออย่างนี้คะ ทำไมน้องหล่ออย่างนี้คะลูกเอ๋ย อืมมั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 มโอ้ยมันอร่อยจังเลยค่ะ baba ค่ะ โอ้ย อืม
Tamam.
อืม ใจเย็นเย็น Baba biraz su baba.
Tamam.
โอ้โอ้โอ้นู่นไงนู่นไง baba ให้กินน้ำแล้ว baba ให้น้องกินน้ำกินน้ำค่ะกินน้ำกินน้ำอ่ะแม่แม่น้ำอืมเงียบเลยเห็นไหมอันน้ำมันอร่อยจังเลยโอ้น้ำมันอร่อยจังเลยค่ะ โอ้ยเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณครับ baba Teşekkür ederim baba ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ baba ขอบคุณครับ โอ้ย baba อบ baba อบ baba อบ เอออืมโอ้ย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 ง่วงแล้วโอเคโอเค เดี๋ยวแม่โอโอให้เดี๋ยวแม่โอให้เออ